สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องพี่สาวคนโตมาแล้วนะคะ ตอนที่ 21 ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับองค์ชายสักหน่อย อย่าให้ใครเข้ามารบกวนนะ ได้เลยค่ะ สร้างความทรงจำอันสวยงามกับองค์ชายเยอะๆเลยนะคะ ดิฉันเป็นกำลังใจให้ <laughs> อยู่ก็รู้สึกผิดขึ้นมาเฉยเลย ฝากตัวด้วยนะครับ ได้เลยเพคะ หม่อมฉันก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกัน อะแฮม ก่อนอื่นเลย หม่อมฉันคิดว่าเราควรกำหนดรายละเอียดให้ดี เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกันเองในภายหลังเพคะ คนรอบข้างจะได้มองว่าพวกเราเป็นคู่รักที่รักกันปานจะกลืนกินด้วย ดีเลยครับ มาลองหลอกคนอื่นดูสักตั้งกัน <laughs> พอเอาเข้าจริง แบบนี้พวกเราก็เหมือนนักต้มตุ๋นจริงๆเลยนี่นา ความจริงเรื่องชมรมคนรักคานทำให้คานรู้สึกสนใจฉันตั้งแต่แรกเห็นตัดใจจากฉันอย่างเย็นชา เพราะเขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกทรยศ แต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด พวกเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาสที่ตกหลุมรักกันและกันตั้งแต่แรกพบ มันอาจจะฟังดูเป็นบทที่เหลวไหล แต่เรื่องที่เราตกลงหมั้นกันอย่างรวดเร็วก็เป็นเรื่องจริง เพราะงั้นเรายึดแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะเพคะ เข้าใจแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ย มันจะพอได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อกำหนดรายละเอียดได้แล้ว ต่อไปก็คือแสดงให้เห็นด้วยการกระทำเพคะ การกระทำเหรอครับ อ้องอ้องฮะ ฮะคาออนพูดว่าอะไรเหรอเพคะ เขาบอกว่าให้ลองกอดกันดูน่ะ ฮะกรีดคาออนฉลาดมากเลยนะเนี่ย ใจก็อยากทำอย่างนั้นอยู่หรอก แต่เราต้องถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อความก้าวหน้านะ ฮ่าเรื่องนั้นมันน่าจะเร็วเกินไปสำหรับพวกเรานะเพคะเฮ้ยแต่ว่าพวกเรามาลองซ้อมสายตาที่ใช้มองกันแทนดีไหมเพคะ สายตาแบบที่คู่รักใช้มองกันน่ะ หม่อมฉันรู้ว่ามันฝืนมองกันยาก แต่ถ้าพระองค์ลองคิดเรื่องอื่น ขณะที่มองหม่อมฉันก็น่าจะพอถูไถได้นะเพคะ ลองนึกถึงอาหารที่ชอบก็ได้ จำได้ว่าตอนที่ยังเด็กๆ ผมก็เคยได้กินของอร่อยๆ แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วครับ คานในตอนนั้นเป็นตอนที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่สินะ หลังจากนั้นเขาก็ถูกทิ้งอย่างโดดเดี่ยวในวิหารตั้งแต่อายุยังน้อย เอาแต่ศึกษาและฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ การใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ซ้ำไปซ้ำมา โดยมีเป้าหมายเพื่อการแก้แค้นเท่านั้น นี่มันจะน่าเศร้าเกินไปแล้ว ฉันต้องทวงคืนสิ่งที่ควรจะเป็นของคาน จากจักรพรรดิผู้ไร้ยางอายมาให้ได้ องค์ชาย เดี๋ยวหม่อมฉันจะตัดชุดที่จะใส่ตอนไปพระราชวังให้เป็นของขวัญเองนะเพคะ แล้วไหนๆก็พวกเรามาเปลี่ยนคำเรียกด้วยได้ไหมเพคะ เพราะการเรียกว่า Lady de Miret มันทื่อสุดๆไปเลย ยิง อ่องอ่องฮะ เอ๊ะ คราวนี้ขาอ้อนพูดว่าอะไรหรอ อ่ะ อันนี้ผมพูดไม่ได้จริงๆครับ ฮะ ค่ะ เขาบอกว่าให้เราเรียกกันว่าตัวเองไม่ก็ที่รัก เฮือก ขาอ้อน ปกตินายดูอะไรเนี่ย ภูมิใจ ไม่ต้องมาภูมิใจเลย ฉันไม่ได้มองนายเพราะว่าจะชมสักหน่อย พวกนั้นมันน่าจะแยกกันไปนะพี่คะ เห็นด้วยครับ พระองค์แค่เรียกหม่อมฉันว่าเอ็ดนาก็พอ คงไม่รังเกียจที่จะเรียกชื่อหม่อมฉันใช่ไหมเพคะ <laughs> จะรังเกียจได้ยังไงกัน ผมคิดว่าเป็นชื่อที่งดงาม และเหมาะกับเลดี้มากเลยครับ เฮ้อ จู่ๆก็ปล่อยหมัดเด็ดใส่กันแบบนี้เลยเหรอ ขอบพระทัยไหมคะ ชื่อขององค์ชายก็เท่มากเช่นกัน ขอบคุณครับ ถ้างั้นพวกเราก็เรียกชื่อกันแล้วกันนะไหมคะ คาน ลังเลฮะ ผมขอเวลาสัก1 นาที อะ แค่เรียกชื่อเองต้องใช้เวลาเตรียมใจด้วยเหรอ 10 นาทีผ่านไป ท่านคาน เหมือนจะผ่านไป1 นาที 10 รอบแล้วนะเพคะ อะ เอ็ดนา เอ็ดนา ฮะ นี่มันอะไรกัน ทำไมพลังทำลายล้างสูงแบบนี้ล่ะ ฮ่าค่อยยังชั่วหน่อยที่วันนี้มีความคืบหน้าอยู่บ้าง ท่านพี่ เจเหรอ เออ เข้ามาสิ ท่านพี่ได้ยินว่าวันนี้แอบลักลอบพบกับองค์ชายเหรอ ฮะ อะว่าไงนะ ที่สำคัญเกินนะ นายรู้ด้วยเหรอว่าลักลอบพบคืออะไร รู้สิ มันคือการใช้เวลาด้วยกัน2 ต่อ 2อย่างกระหนุงกระหนิงไง ในเมื่อได้ลักลอบพบกันแล้ว ตอนนี้ท่านพี่คงไม่มีเรื่องให้เศร้าใจแล้วใช่ไหม ฮะฮะ หมดแรงจะอธิบาย เฮ้อ เรื่องวันนี้มันถูกลืมไปแบบไหนกันเนี่ย ที่สำคัญกว่านั้น ใครเป็นคนสอนคำพูดแบบนั้นให้เจดกันฮะ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่